Hello everyone. Welcome back to Cool Kids Speak English. ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนนะคะที่อยากฝึกภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกการฟังภาษาอังกฤษมาฝึกกับพวกเรากันนะคะ เรื่องนี้คือเรื่อง back to school back to school นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่า กลับไปโรงเรียนนะคะ กลับไปโรงเรียน ตอนนี้สถานการณ์จริงๆแล้วเราคงยังกลับไปที่โรงเรียนไม่ได้นะคะ แต่วันนี้ครูก็เลือกบทเรียน back to school มาให้พวกเราได้ฝึกฟังกันนะคะ บทเรียนนี้ครูเอามาจาก BBC Learning English นะคะ พร้อมที่จะมาฝึกฟังกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังด้วยกันเลยนะ ก่อนฟังนะคะ ครูก็เตรียมไว้ก่อนละ มา นี่นะคะ เตรียมฟังไปพร้อมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวข้างหลังนี้จะมีเฉลยนะคะ ว่าเราฟังว่าได้ว่าอะไร วันนี้เอาแค่ประโยคเดียวนะคะ วันนี้เอาฝึกแค่ประโยคเดียวเลย มาพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ตอนแรกมันจะเป็น intro ก่อนนะคะ ดังนั้นเด็กๆฟังผ่านหูไปก่อนนะ หายใจลึกๆนะคะ ไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยวครูจะบอกว่าตรงไหนที่นักเรียนจะต้องฟังแล้วจับใจความนะคะ ประโยคแรกเลยนะคะ แต่ตอนแรกมันจะมี intro ก่อนนะ
Joe and Bella Stories. Number 1. Back to School. The summer was over and it was time to go back to school.
จบไปแล้วค่ะ ประโยคที่1 ครูคะเขาพูดเร็วมากเลยค่ะ เขาไม่ได้พูดเร็วนะคะเด็กๆ อันนี้คือ speed ปกติของเขา ที่เราเรียนในห้องเรียนคุณครูจะพูดช้าใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเพิ่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษครั้งแรก ดังนั้นมันก็จะช้า แต่อันนี้ speed ปกตินะคะ เป็นปกติเลยเวลาฝรั่งเขาพูดนะคะ เขาก็จะพูดความเร็วเท่านี้นะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะฟังเขาออก เราก็จะต้องฝึกฟังบ่อยๆนะคะ ฝึกฟังบ่อยๆนะ อ่ะ ฟังใหม่ ฟังใหม่นะ เมื่อกี้เหมือนกับไม่ได้ยินไป ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวลองฟังอีกรอบหนึ่งนะ ไม่นับนะ รอบเมื่อกี้ไม่นับนะคะ อ่ะ รอบนี้เริ่มนับนะ
The summer was over and it was time to go back to school. They
ได้ยินคำว่าอะไรบ้าง ถ้าใครเคยฟังต้องได้ยินคำนี้แน่ๆ school school คำสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ อันนี้รอบที่หนึ่งนะ มาฟังรอบที่สอง ใครมีปากกา ใครมีดินสอ จดลงเลยนะคะ จดลงเลยนะว่าได้ยินว่าอะไร ผิดถูกไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เรามาฝึกฟังกันนะ เอาใหม่นะ
The summer was over and it was time to go back to school.
อันนี้รอบสอง ได้ยินเพิ่มแน่นอน ครูรู้ เรียนต้องได้ยินเพิ่มมาแน่เลย คำว่า school มีแน่ๆ คำว่าอะไรอีก มีใครได้ยินบ้าง ไม่มั่นใจค่ะคุณครูขอฟังอีกหนึ่งรอบได้ไหม ได้ค่ะ รอบสาม รอบสามแล้วเราจะมาเฉลยกันนะคะ แล้วก็เราจะมาแปลประโยคกันนะ
The summer was over and it was time to go back to school.
โอเค ได้แล้วนะ ได้แล้ว ได้ยินว่าอะไรมาดูเฉลยกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะ มา ได้ของเล่นมาใหม่เด็กๆ พี่ครูเพิ่งได้ของเล่นมาใหม่ อ้าว มาดูเฉลยกันเลยนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ดึงดึง Oops. The summer was over and it was time to go back. Sorry นะคะ ตรงนี้แก้นะ To go back to school เห็นไหมคะ คุณครูก็ผิดได้ค่ะ นะ The summer was over and it was time to go back to school. The summer was over and it was time to go back to school. To school, school คำนี้เอาเสียงกอไก่นะคะอ่ะมาดู มีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ คำแรก summer summer แปลว่า ฤดูร้อนนะคะ summer Over มีตัว v มีตัว v v เสียงสั่นในคอ over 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 แปลว่าจบลงไปแล้วนะคะ มีคำนี้นะ เป็นคำศัพท์หลักๆนะคะ The summer was over ประโยคนี้จบแล้วนะคะ แปลว่า ฤดูร้อนได้จบลงไปแล้ว And it was time to go back to school. It was time to go back to school. Time time แปลว่าอะไรคะ What time? Time คือเวลา เวลานะคะ เดี๋ยวจดเด็กๆจดความหมายไปด้วยนะ Time เวลานะคะ To go back go back กลับไป มันถึงเวลา It was time to go back to school ได้เวลาต้องกลับไปเรียนแล้วนะคะ ได้เวลาต้องกลับไปโรงเรียนแล้วค่ะ The summer was over and it was time to go back to school. คำนี้นะคะเด็กๆ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะ Was คำนี้ไม่ได้อ่านว่า was นะคะ จริงๆแล้วคำนี้ออกเสียง was was สั่นในคอ was was ออกเสียงตามอีกหนึ่งรอบนะคะ The summer was over. The summer was over. แบ่งครึ่งประโยคมา The summer was over over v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  The summer was over was over เชื่อมเสียงนะคะ นี่คือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เราจะออกเสียงใกล้เคียงเจ้าของภาษานะคะ เพราะว่าเจ้าของภาษาเขาจะลิงก์เสียงเชื่อมกัน The summer was over ตรงนี้นะ ครูทำไม่ได้ อึ๊บ ยังไง ตรงนี้ was over and it was time to go back to school. And it was time to go back to school. คำนี้ออกเสียงเถอะเถอะไม่ to จริงๆ คนไทยอ่านว่า to ใช่ไหม ให้เราปรับนะคะ ออกเสียงเป็นเถอะเถอะมันจะทำให้เชื่อมเสียงได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นเสียงชวาเนาะ And it was time to go back to school เห็นไหมคะอ่ะลองออกเสียงดู ประโยคแรก ครูออกเสียงให้หนึ่งครั้ง The summer was over. The summer was over.
And it was time to go back to school. And it was time to go back to school. เยี่ยมมากค่ะ เอาละได้แล้วนะคะ วันนี้ครูก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวลองไปฟังกันอีกหนึ่งรอบเนาะ ฟังกันอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วให้เด็กๆไปฝึกออกเสียงประโยคนี้เลยนะ ทั้งวันนี้ไปฝึกเลยนะคะ ประโยคนี้ประโยคเดียวนะ
To school. The summer was over and it was time to go back to school.
โอเค Oops. วันนี้ก็ลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะ ฝึกประโยคต่อไปกันนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่หนึ่งประโยคนะคะ อย่าลืมฝึกออกเสียงนะ ลากันไปก่อน Have a nice day or a nice night. Goodbye. Bye bye.